พรรคยาจกวันนี้จะพามากินข้าวหมกไก่ 100 ปี ข้าวหมกไก่คุณเล็กท่าน้ำถนนตกสูตรนี้100 ปีไม่เคยเปลี่ยน ถนนตกตรงข้ามโรงพยาบาลเจริญกรุงประชาร้านคุณเล็กสุดแสนจะเก่าแก่ ดูป้ายก็รู้ว่าทำไมอยู่มาได้เป็นศตวรรษข้าวหมกนี่เมื่อเบอเริ่มเลยนะเฮ้อเครื่องซุปวางนี่โอ้โหดูสะอาดน่ารับประทานนะ
มาดูฝั่งนี้บ้างเถอะ
ไก่นึ่งเครื่องเทศ
อุ้ยหิวแล้ว
นี่คือภาพกว้างของสำหรับมือนี้
ยั่วๆถึงเวลาแล้วล่ะตัวเธอ
เริ่มได้ใครไม่หมกข้าวหมกไก่อาหารจานนี้มีความพิเศษ ความหอมของเครื่องเทศที่หมักข้าว เนื้อไก่นุ่มราดแกงกุรุหม่าสุดพิเศษ กินคู่กับน้ำจิ้มมะเขือยาวนี่ พอได้ลิ้มรสอร่อยโอ้โห บอกเลย non-stop อะมาต่อกันที่ซุปมักกะโรนีไก่ กินคู่กับข้าวหมกนี่โอ้โหลงคอ น้ำซุปมีสไตล์เปรี้ยวอมเผ็ดไก่มาเป็นชิ้นไม่ใช่วิญญาณ และเมนูนี้สลัดแขกที่เด่นเลยคือน้ำจิ้มถั่วโอ้โห เปรี้ยวหวานลงตัวกับผักสด กินคู่กับเกี๊ยวกรอบและเต้าหู้หาทานยากมากๆนะเธอทีเด็ดแบบนี้ทำยังไงดีนะ เครียดจัง อร่อยแบบนี้คารวะไปเลยเซ่ที่ร้านยังมีอีกหลายเมนูให้เลือกสรรเลยทีเดียว ราคาก็เริ่มต้นแค่หลักสิบเท่านั้นเอง บรรยากาศร้านก็สะอาดและน่านั่งมากเลย
ครับ ถ้ามาเจริญกรุงนะต้องแวะทานคุณเล็กข้าวหมกไก่เจ้าเก่า100 ปีนะ ไม่งั้นมาไม่ถึงบอกกับใครไม่ได้นะ
สมมง 100 ปีหอมมากอร่อยจริงๆนะครับ อยากให้ลองมานะครับที่ท่าน้ำถนนตกนะครับ ติดตามพรรคยาจกไว้นะ ครั้งหน้าจะพาไปอร่อยที่ไหน